ถ้าถ้าชิดได้เป็นเส้นตรงได้เนี่ย
สะบ้าหลวมขาไม่เท่ากันต้องฝึกท่านี้
ก็สบาย เนี่ยเนี่ยที่ต้องไปผ่ากันนะที่พี่เขาผ่ากันหลายแสนนะที่ที่ ฮะเพราะไม่ใช่กระดูกขาเราไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าเพราะกระดูกนะครับกระดูกเรามันไม่ยืดเข้า
พี่เขารู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
หายหายไหม
มันเบาขึ้นค่ะ
อ่าเราไปบริหารต่อท่าปลาทองนะ โรคนี้ทรมาน โรคประ รากประสาทกดทับเนี่ย อ่าเดี๋ยวก็ ทับเส้นใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวผมจะจัดกระดูกให้ดูนอนเอาแบบไคโรแพคติกนะฮะเอาเอามือลงอ่าแต่อย่างนั้นปุ๊บนะครับ คือ จะปลดเส้นหลังเนี่ยใครปวดเมื่อยนะฮะมันต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะจะอยู่ในห้องแอร์ความชื้นสูง ส่วนใหญ่ที่รู้สึกปวดเมื่อยไปไปนวดแป๊บเดียวแล้วก็อยากนวดต่อ นวดเสร็จแล้วก็อยากนวดต่อบอกได้เลยว่ามีเชื้อราในลำไส้ นะครับ นวดนวดยังไงก็ไม่หายเมื่อย เพราะมันมีเชื้อราในลำไส้อย่าประมาทนะครับเชื้อราในลำไส้นั่นคือต้นเหตุของโรคมะเร็ง นั้นทุกอาทิตย์นะฮะกินใบมะรุม ครับหรือไม่ก็น้ำย่านาง ใบมะรุมมากินจืดๆนะกินไปคลุกกับข้าวสดๆเลยกินแล้วมันจะถ่ายแล้วอาการปวดเมื่อยจะหายไป คือเชื้อราลำไส้จะถูกถูกฆ่าไป นะครับอันเนี้ยต้องสำคัญมากเลยนะฮะ นั้นบ้านเราเห็นไหมร้านนวดจะเต็มประเทศเลย เพราะว่าบ้านเราอยู่ในเขตชื้นไงฮะแล้วเชื้อราในอากาศเยอะ แต่นี้ก็มีนะเรามองไปดูปุ๊บ โอ้โหไปซื้อต้นมะรุมมาต้นหนึ่งใส่กระถางก็กินไม่ทันแล้ว นะครับไม่ต้องไปซื้อ ถ้าใบมะรุมไปคือต้องดูว่าเขาทำแบบเม็ดมะรุมเนี่ยนะมันฆ่าเชื้อไวรัส เป็นไข้เนี่ยเอาเม็ดมะรุมแช่น้ำ เรากินแล้วมันจะหวานเด็กที่กินยาไม่ได้เนี่ยกินไอ้นี่ฆ่าเชื้อไวรัสของจริง นะครับห้าเม็ดมะรุมนะแต่ใบมะรุมเนี่ยมันฆ่าเชื้อรา
เอามาต้มเหรอคะ ไม่กินสดๆกับ
เอาไม่ต้องไปกินกินสดๆกินง่ายๆมันจืดๆเน้นอาสอนเรื่องจัดกระดูกนะครับไปทำเองได้ไปช่วยคนอื่นได้ นะครับกดกดเส้นที่เท้าก่อนนะครับ ตำแหน่งกลางเนี่ยฮะกดไปก่อนนะครับแล้วก็กดตรงๆนะกดตรงๆกดตรงๆนะฮะเจ็บนะฮะเนี่ยจะตึงนะกดกดตรงกลาง นะครับกดไปก่อนนะฮะ ไอ้ตรงแกนกลางเนี่ยเราให้ห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับแล้วกดไปอย่างนี้ เนี่ยนะครับกดอย่างนี้กดกดเบาๆก่อนกดเพื่อผ่อนคลาย นะครับเพื่อคลายเส้นนะครับกดอย่างนี้ฮะ นะครับแล้วก็กดอย่างนี้ฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะกดเบาๆก่อนนะครับ กดเพื่อผ่อนคลาย มีมีปัญหาเรื่องทับเส้นมันโครง นะฮะ กดเสร็จปุ๊บอันนี้จะกดจะกดแล้วนะฮะให้ ให้คนที่ถูกกดเนี่ยหายใจออกทุกครั้งที่กดนะครับอ่าฟานจับมือไม้หน่อยนะครับ ฟานถือไม้หน่อย ตำแหน่งสมมติกระดูกสันหลังเราอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับแนวนี้กระดูกสันหลังอยู่นี่ ห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับนี่ฮะสองข้างนะฮะ วางมืออย่างนี้นะครับวางมืออย่างนี้นะแล้วก็ เนี่ยกดอย่างเงี้ย แล้วกดลงไปตรงๆนะครับหายใจออกนะครับ ปึ๊บเห็นไหมทางกรึบ หายใจออกกรึบ กรึบเห็นไหม กรึบ กรึบเนี่ยดังกรึบ นั่นเป็นการล็อกกระดูกแล้วกดลงไปตรงๆ
อันนี้ทำผิดแล้วจะเกิดอันตรายไหมคะ
กดตรงๆจริงๆมันถ้ากดกดกดพลาดนิดหน่อยมันไม่เป็นไร คนที่มีปัญหาหัวใจที่ปวดหัวปลื้ดปื๊ดนี่นะกดปุ๊บหายเลย
ต้องกดท่านี้นะ
แล้วก็จับนี่ มีปัญหาตรงไตมาก